นิทานเรื่อง กบเลือกนาย กบฝูงหนึ่ง อาศัยอยู่ในบึงกว้างอย่างสงบสุขมาช้านาน วันหนึ่ง จึงปรึกษากันว่าน่าจะหาเจ้านายมาปกครองดูแลพวกตน จึงพากันร้องขอต่อเทวดา เทวดาก็ส่งท่อนซุงใหญ่ลงมากลางบึง ตุ้ม พวกกบต่างตื่นเต้นดีใจ พากันห้อมล้อม นานวันเข้า พวกกบก็รู้สึกเบื่อเจ้านายท่อนซุง ที่ได้แต่ลอยนิ่งๆ เกาะอาศัยเท่านั้น จึงวิงวอนกับเทวดาใหม่อีกครั้งว่า โปรดส่งเจ้านายที่เก่งกว่านี้มาให้พวกเราเลยเถิด เทวดาจึงส่งนกกระสาลงมา นกกระสาก็ไล่จิกกบกินทุกวันจนร่อยหรอ พวกกบที่เหลือต่างหวาดกลัวและพากันอ้อนวอนเทวดาอีกครั้ง แต่เทวดากลับตวาดว่า ไม่รู้จักพอ จงทนอยู่กับนายที่พวกเจ้าอยากได้ต่อไปเถอะ ในที่สุด นกกระสาก็จับกบกินจนหมดบึง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความต้องการที่ไม่รู้จักจบสิ้น อาจก่อผลร้ายในภายหลัง นิทานจบแล้วค่ะ